ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเริ่มต้นจาก philosophy ของเราแล้วก็ mission ของเรา ไม่ว่าจะเป็นขยายสาขาหรือว่าขยายช่องทางอื่น คือทุกคนมีความเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดเราช่วยให้คนไทยเข้าถึงแหล่งเงินทุนกับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นธรรมที่โปร่งใสและมีมาตรฐานได้คุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้น ผมว่าโฆษณาอันนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นแค่แบบโฆษณาที่เปลี่ยนบริษัทมันเป็นโฆษณาที่เปลี่ยนอุตสาหกรรมเลยอะ คือณวันนั้นอย่าว่าแต่คนไม่รู้จัก บริษัทเราเลยนะฮะอย่าว่าแต่คนไม่รู้จักเงินติดล้อเลยณวันนั้นไม่มีคนรู้จักสินเชื่อจำนำทะเบียนด้วยซ้ำโฆษณาเรื่องแรก เราใช้คำว่าเร็วเป็นชื่อของโฆษณานะครับแล้วมันจะพูดน้อยมากแล้วมันจะมีผู้ชายทำอะไรเร็วๆฟึบฟับฟึบฟับใช้เสียงอย่างเดียวนะครับและ in the end คือเอาเล่มแลกเงินแล้วก็จบเลยออก on air ปี 2010 คือวันรุ่งขึ้นน่ะมีคนเข้าคิวหน้าสาขาที่ลาดพร้าวเป็น100คนเลยมันคือ awareness ที่คนไม่รู้ว่าไอ้ เล่มทะเบียนที่เขามีอยู่เนี่ยทรัพย์สินเนี่ยแปลงเป็นเงินสดได้แล้วมันก็สะท้อนความต้องการของคนนะว่าเขาขาดแหล่งเงินทุนจริงๆ เรามีความเข้าใจแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าเงินติดล้อหรือว่าคนที่เป็น high net worth คนที่เป็นเศรษฐีปกติเนี่ยทุกคนจะมีความต้องการทางการเงินอยู่4เรื่องด้วยกัน อันแรกคือเรื่องสินเชื่อ นะครับถ้าเกิดอยากซื้อทรัพย์สินใหญ่ๆบางทีก็ต้องกู้เงิน นะครับ หรือว่าขาดเงินก็ต้องกู้เงินอันที่2คือเงินออม อันที่3เนี่ยเมื่อมีทรัพย์สินแล้วและมีส่วนตัวแล้วต้องจริงๆมีความเสี่ยง ฉะนั้นประกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับและไอ้หมวดที่4นะครับเป็นเรื่องของ transaction นะครับการโอนเงินจ่ายเงินทุกคนมีบิลค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นที่ต้องจ่ายทีนี้ เราเริ่มต้นจากสินเชื่อเราก็ไป work กับบริษัทประกันแล้วเรา ก็ดีไซน์กรมธรรม์ที่มันหลักประมาณ100 บาท แล้วเราก็แจกฟรีกับลูกค้าทุกรายที่ขอสินเชื่อแล้วพอไปศึกษาลึกๆแล้วไปดูตัวเลขอ่ะก็จะเห็นว่ารถในเนี่ยรถที่ขับอยู่ตามท้องถนนเนี่ยณวันนั้นน่ะมีประมาณครึ่งหนึ่งที่มีแต่พรบ นะครับไม่มีประกันแบบสมัครใจ เราก็เลยมานั่งถามต่อเอ๊ะแล้วทำไมถึงไม่ซื้อพอเป็นชาวบ้านเขาจะบอกว่าเม็ดเงินมันเยอะไป เบี้ยประกันมันแพง10,000 กว่าบาทมันเป็นเม็ดเงินที่เขาแบบเก็บไม่ได้ งั้นแล้วก็บอกโอเคงั้นถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องการสะสมเก็บออมเงินเงินก้อนเพื่อซื้อประกัน งั้นเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ งั้นเราซื้อให้เลย ลูกค้าเดินเข้ามาอยากได้ประกันเราออกตังค์ให้ แล้วลูกค้าผ่อนกับเราแต่นั่นก็เป็น product ที่ทำให้ ประกันที่ในบริษัทนายหน้าประกันของเรา ธุรกิจนายหน้าประกันของเราเกิดเลยนะครับเพราะเราให้ลูกค้าผ่อนได้ นะครับก็อันนี้เป็นที่มาครับคือมันดูจาก พฤติกรรมของคนทั่วไป ลองผิดลองถูกแล้วก็ถามคำถามที่ถูกแล้วเราก็จะเจอ โอกาสในตลาดนะครับ แล้วในกลุ่มธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนเนี่ย เราเป็นเจ้าเดียวนะที่มีผู้ถือหุ้นเป็นสถาบันการเงินจากต่างประเทศคือมาตรฐานเราสูงมากนะครับแล้วในเรื่องของความโปร่งใสการบริหารความเสี่ยงนะครับเขาเรียกว่า corporate governance และการธรรมาภิบาลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างนะครับ แล้วเราก็นำตลาดในเรื่องพวกนี้หมดเลย ประกันเนี่ยเป็นธุรกิจณวันนี้ที่ผมใช้คำว่า fragmented นะคือมีรายย่อยเต็มไปหมดเลยที่ขายประกัน แต่ ในมุมของเรามีน้อยนะครับเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพ เงินติดล้อเป็นโบรกเกอร์ประกันวินาศภัยที่มีพนักงานที่มีใบอนุญาตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วพอลูกค้ามีปัญหาเรามี call center 24 ชั่วโมงสมมติลูกค้ามีปัญหาเรื่องเคลมนู่นนี่นั่นคือเขาสามารถมาหาเราได้ โจทย์นะของเรานะคือแข่งกับนอกระบบ นะครับ คือผมว่าศัตรูของเราไม่ใช่ บริษัท finance ที่เหลือด้วยซ้ำ นะครับคือศัตรูของเราคือหนี้นอกระบบ นะครับหนี้นอกระบบเขาปล่อยสินเชื่อกันที่ขั้น ต่ำสุดที่เคยเห็นคือร้อยละ 5ต่อเดือน นะครับซึ่งอันนั้นถือว่าต่ำมาก ดอกเบี้ยเราถ้าคิดเป็นต่อเดือนนะ ประมาณร้อยละ 1ไม่ถึงด้วย นะครับฉะนั้นแต่ ความสะดวกสบายกับการกู้จากหนี้นอกระบบเขาจะได้เปรียบ ผมว่าการเข้าตลาดมันจะส่งผลภาพที่บวกกับภาพลักษณ์ของเราแล้วอันนั้นก็เชื่อมโยงกับโอกาสที่จะเข้ามา พอเราเป็น public company คือก็จะมีโอกาสให้มันจะมีคนติดต่อเรามาเยอะขึ้นมีโอกาสให้เรามาดูให้เราพิจารณามากขึ้นปัจจัยที่2ใหญ่ๆเลยนะฮะที่ผมคิดว่าเราเจอก็คือช่วงโควิด นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ตลาดเงินทุน กลไกของมันทำงานไม่ปกติ อันนั้นตอนนั้นมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีเงินทุนเยอะกว่านี้หน่อยจริงๆมันก็จะลดความเสี่ยง ในองค์กรได้นะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งบางรายเราอาจจะมีสัดส่วนเงินกู้กับเงินทุนที่สูงกว่า ฉะนั้นการเข้าตลาดเนี่ยการระดมทุนเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตรงนั้นมี buffer ที่สูงกว่าแล้วก็ทำให้ balance sheet เราแข็งแกร่งขึ้น คือเราต้องหา the right opportunity เราพันธมิตรก็ได้นะครับผมว่า แนวคิดคือเรามีความเชื่อว่า ธุรกิจปล่อยสินเชื่อมันเป็นธุรกิจรายย่อยเป็น retail อะไรที่เป็น retail ต้องใช้ local ทำ ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับคือถ้าเป็นต่างชาติมาบริหารเงินติดล้อแล้วมาบริหารธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนคือผมว่าก็จะไปได้ในระดับหนึ่งแต่จะไปไม่สุดนะเพราะว่าความเข้าใจในพฤติกรรมในความเข้าใจในวัฒนธรรมแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะคือความลึกจะไม่ได้ฉะนั้นเราก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดจะไปในอาเซียนเนี่ยก็คงต้องเลือก partner ที่ดีนะครับแล้วเราก็นำสิ่งที่เราเป็นจุดแข็งของเรา การบริหารความเสี่ยง IT ระบบดิจิทัลต่างๆแล้วไปแชร์นะครับหนึ่งคือเงินทุนแต่สองคือ know how